สวัสดีทุกคนนะครับผม พบกับผมชิน CHELBY นะครับแล้วก็ วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดลำปางอีกแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ตลาดกองต้านะครับผม กาดกองต้านี่จะมีทุก วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ประมาณ 5 โมงก็เริ่มมากันได้แล้วนะครับแล้วก็น่าจะยาวไปถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคิดว่าก็เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมครับเราก็เดินเที่ยวด้วยแล้วก็เดี๋ยวสับราวกันด้วยนะครับว่าผมจะได้อะไรจากที่นี่บ้างนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง CHELBY ให้ถึง 10,000 Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ตลาดกองต้านี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงนะครับ เวลาประมาณ5 โมงนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ มาที่จังหวัดลำปางประมาณ1 เดือนนะป่ะนะ <laughs> เดือนที่แล้วก็มานะแต่เดือนที่แล้วก็ไปที่ตลาดเพนซับนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปตลาดเพนซับก็ไปดูกันได้นะครับย้อนไปดูกันได้ โอเคเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวหมดซอยนี้ก็ถึงกาดกองต้าแล้วฮะ มีรถมาด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ กองต้าเรียบร้อยนะครับกำลังตั้งร้านเลย เดี๋ยวเราก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับผม แต่ตอนนี้หาร้านเสื้อก่อนอันดับแรกเลยนะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วหนึ่งร้าน
หมูป่าน่ะ
บาท20
สวย ไปเดี๋ยวก็มาเดินเนี่ย มันมีร้านหนึ่งที่อยากซื้อ
สับก่อนเลย ร้านแรกนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน Call of Duty เกมนะแต่เป็นแค่ฟอนต์อะ เป็นแค่ฟอนต์ ปะ เดินกันต่อนะครับยังไม่โดน เพิ่งผ่านไปร้านแรกนะครับผม ผ่านไปร้านแรก เฮ้ยมัน เจออีกแล้วครับเจอร้านอีกหนึ่งร้านนะครับ พี่ครับ พี่ครับขออนุญาตถ่ายนะครับพี่นี่ครับขออนุญาตถ่ายนะครับ อ๋อคุ้น ได้ แวะเติมพลัง น้ำส้มเกี้ยง
จำชื่อไม่ได้นึกว่าบอกว่าส้มจีด
แจ่วเลยนะ น้ำส้มเกี้ยงนะครับใครมาลำปางก็ลองกินกันได้นะครับ ชื่นใจ เดินกันต่อฮะคนเริ่มเยอะนะ โอ้นี่มัน ร้านใหญ่ กาดกองต้านี่ <laughs> มาอุดหนุนร้านพี่หยกได้นะครับผมก็ไปขายที่เทด้วยนะวันอังคารพุธพฤหัสนะครับแล้วก็ มาขายเสาร์อาทิตย์ที่กาดกองต้านะครับร้านใหญ่เลย เดินมาประมาณ48 ก้าวก็ถึง นะครับมีพวกผ้าโพกนะ ผ้าโพกผ้าเช็ดหน้า กางเกงมีหมดเลย นี่นะครับ วิน่ากินว่ะปัน
กะหรี่ปั๊บ เอาอะไร
กินกะหรี่ปั๊บไหม เห็นแล้วสะดุดตาเลยครับ ขนมสุขสวัสดิ์ ขออนุญาตถ่ายนะครับ โอ้เยอะจัด ถั่วหวาน
ไก่ไหม
ฮะ
ไก่ไหม
อยากกินถั่วหวาน
เอาดิ
เอาถั่วหวานครับ
เอาไส้หมูสับหนึ่งอันหมูสับ
หมูทรงเครื่อง มันจะต่างทรงเครื่องมันจะมีหน่อไม้กับเห็ดหอมเข้ามา
อ๋อ
อ๋อถ้าหมูสับก็จะหมูสับอย่างเดียว Enjoy นะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าจะหาแต่ร้านเสื้ออย่างเดียวนะกินด้วย ได้ของกินนะฮะ หาของกิน ชิวๆยังมีหลายซอยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป เดิน เดี๋ยวเราเดินเขาเรียกว่าเดินโซนกลางก่อน ซอยหลักก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย ติ๊กแตกติ๊กแตกถ้ามีร้านพวกร้านเสื้อ ครับเจออีกหนึ่งร้านนะครับ ญาถ่ายนะครับ โหการ์ตูนลืม
สวยหลายตัวเลยอ่ะ
สกู๊ปนี่เท่าไหร่ครับ
200ครับกลางได้เลยครับพี่ ลายนี้เป๊ะๆเลยผมมี M กับ L ครับ
การ์ตูนเพียบ
ไม่เป็นไรครับพี่สบายๆครับนี้ได้เต็มที่
สวยจัด
ใหม่เลย
ในกองนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้60ครับอันนี้มีแบรนด์มีการ์ตูนมีเหมือนกันหมดเลยครับมีไนกี้อันป้ายต้องรื้อครับ
ได้ครับ
ราคาน่ารัก
หรือแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เรื่องอะไรครับปัน เรื่องอะไร จัสมิน
มันเป็นหนัง
มีตัวเดียวมี L ครับกลางได้ครับพี่ แล้วก็เสื้อครับผ้ามา ใหม่เลยแค่ยับ
วิลเลียนมาก่อน อันนี้รวมตัวร้ายปะ รวมตัวร้ายเนาะ
ไซส์เล็กกว่านี้ได้ มีไซส์ M ไหมคะ
มีครับ
อันนี้ไซส์ M
บัตไลเยียร์ Toy Story
ก็ตัวนี้จะมี M ด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้250
250โอเคการ์ตูนลืมแล้วครับเดี๋ยว ให้พี่เขาพับเสร็จกัน เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีสเวตเตอร์89โอ้สวยว่ะ สวยนะเนี่ย แขนมีไฟเปล่า บอลไฟ สู่ยอร์ก ร้านเมื่อกี้การ์ตูนเยอะมากนะครับ <laughs> ก็ดูไปลายตาไปนะครับผม เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวให้เขาตั้งร้านอะไรเสร็จก่อน
ตั้งร้าน
ตั้งร้านนี่อันนี้น่าดูนะเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวก่อน นี่ฮูดนะ เดี๋ยวลองดู80 บาท80 บาทชอบมีแจ๋วๆอยู่นะ เจอแบบพวกไนกี้ปักอกเนี่ย เดินกันต่อครับผม แวะเรื่อยๆนะครับแวะเรื่อยๆนั่นแหละ แวะด้วยกินด้วยนะครับเดินไปกินไป ชิวๆใช่ไหมปัน ตอนนี้เราเดินมาเกือบจะเนี่ยจะสุดฝั่งละเดี๋ยวมันจะมีด้านล่างนี้นะครับด้านล่างจะมีเป็น ตรงใต้สะพานจะมีของขายแจ๋วๆอยู่นี่เป็นการ์ตูนว่ะ โอ้
เล่มละ10 บาทครับ
ก้าวแรกสู่สังเวียน
อันนั้นเล่มละ20ถ้าการ์ตูนอันนู้นเล่มละ10 บาท เดินเข้ามาได้ครับ ตรงนี้ก็มี3-4 เล่ม
แล้วก็จะมีพวกของแบบ feel แบบของเก่าของอะไรเงี้ยนะประมาณนั้น เนี่ยตั้งแต่โซนนี้นะครับ นี่ ตั้งแต่โซนนี้นะ นี่คือสะพานรัชดาภิเษกนะครับ สะพานที่เขามาถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวเรา เดินดูตรอกนี่ก่อน โอ้ยเขายังไม่ได้ตั้งเลยอ่ะ อย่างเฟี้ยว เป็นไนกี้ว่ะ ไนกี้ ขอบคุณครับ พระไม่เล่นเล่นไม่เป็น พระเล่นไม่เป็น ผ้าบางก็มีนะ รีวาย สวยว่ะ นิวคาสเซิล โว้ สวยจัด โอเคครับผมก็เดี๋ยวนั่งพักใต้สะพาน รัชดาภิเษกนี้แป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวนั่งกินนี่นะครับ เป็นอะไรนะ กะหรี่ปั๊บนะครับ นี่แล้วก็ชมบรรยากาศไปก่อน นี่นะครับ โอ้ สวยมากเลย นี่ ของปานเป็นซาลาเปานะครับซาลาเปาทอด
ไส้หมูทรงเครื่อง
ไส้หมูทรงเครื่อง ผมเป็นกะหรี่ปั๊บไส้ถั่ว
ที่มันบินแบบโค้งกับมัน
อืม
แต่มันบินโต้ลมเลย
อร่อย อันนี้คือที่นั่งเติมพลังเพราะว่าเดี๋ยวรอพี่ๆเขา ตั้งร้านอะไรให้เสร็จก่อนนะครับก็เดี๋ยวค่อย ถ่ายร้านเขาแบบว่าเต็มระบบเลยนะครับตอนนี้ก็ชิวๆกับบรรยากาศไปก่อนนะครับ ท้องฟ้าโคตรสวยเลย
พี่ก็มาแบบเบาๆ เพราะว่าอันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาไงขนมาแค่เนี้ยปกติเขามันเป็นเต้นเนาะอันนี้ก็เลยมาแบบเบา
เบาๆอ่ะ อ๋อ อ๋อ ตะวาไปขายที่ลำพูนมาพี่
ๆไม่ละไม่ละขายถนนคนเดินลำพูนแล้วก็วันนี้ก็มานี่
อ๋อ
นี่ก็เลยมาเบาๆง่ายๆมอเตอร์ไซค์มา
เบาๆง่ายๆชิว
ส่วนใหญ่เขาไปแอลกันแล้วก็จะแวะพักนี่คืนหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่นะ
ๆอืม นี่นะ โอเคครับพี่
โอเคครับ
เฮงๆครับพี่
เที่ยวสนุก
ซันตาครุฑ ซันตาครุฑ อันนี้บรรยากาศด้านล่างสะพาน รัตนพิเศษกนะครับผมนี่ขายของแบบของมือสองนะ ของมือสองล้วนๆเลยนะครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ ผมก็หาของไปด้วยนะ แต่ยังไม่เจอที่แบบถูกใจนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูร้านนี้เผื่อมีเข้าตา
ถ้าพัดลมเสียมันก็ จะไปพัดลมไม่เสียบอกว่าใช้ดีมาก ไอ้คนที่ลุงที่มาซื้อพัดลมมาสองตัวบอกว่า ซื้อใหม่ยังดังอ่ะก็บอกว่าซื้อของ ลุงไปซื้อของผมไปอ่ะ ซื้อไปสองตัวไม่ดังคือตัวแรกเนี่ย ซื้อไปใช้ดูแล้ว
สนใจโรลลิ่ง ตัวเท่าไหร่ล่ะครับ อ๋อครับผม สวยนะ
120ค่ะ
120เป็นไงบ้าง โอเค กลับมาเอาสกูปปี้ดู
นี่ไหมฮะ
เอาไซส์ L ครับพี่
อันนี้ L เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมได้เลยคนเยอะดูอย่างนี้แยกไปก่อนเนาะ
แยกไปก่อนนะพี่
ขออนุญาตนะครับ ไม่เอาไม่เป็นไรนี่ XL
โอ้
ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนาะ
อันนี้สวยว่ะ
ขออนุญาตนะโทษนะครับ
นั้นดาวินชี
ขอบคุณมากครับ
สวยนะ นี่ตัวเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวนั้น M แต่กลางดูได้
ไม่ใช่
ล็อบบี้นั้นไซส์อะไรตอนนี้ อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะ 2XL เป็นยกบอร์ดประตัด
ครับ อือฮึ Carhartt เท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวไหนครับ
Carhartt ครับ ไซส์อะไรพี่
จำไม่ได้ตัวนี้ไม่ใหญ่มาก ไซส์ดี แล้วก็ตัวนี้ก็เล็กแต่เป็นแขนยาว
ไป อ๋อ
ราคาน่ารักนะครับ ตัวนี้200ตัวนี้220
200 มีสองสีเหรอพี่
ใช่ออกมาแค่นี้ <laughs> ออกมาแค่นี้เลยจริง
อ๋อ อันนั้นคือวงเหรอครับเสื้อวงเหรอครับ
ใช่มีมาแค่นี้ลองดูไหม
ได้ อ๋อเมทัลลิก้า
น่ารัก ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวให้พี่เขา เอาวงให้ดู
Linkin Park
Linkin Park อ๋อ
เนี่ย แล้วก็มี
การดูได้ค่ะ
อันนี้ Green Day ครับ
Green Day
Green Day 2010
โอ้โหสวยครับเท่าไหร่เนี่ยครับ
ตัวนี้1,200ครับ
1,200 Green Day 1,200
Ozzy Black Rain 2007ปี2007
อ๋อ
โอ้ยของดีของดี เปิดเล็กของดี
<laughs> เล็กเหรอพี่ ผมเสียดายอ่ะ
ของดีของดี
เสียดายจัด
วาเกเลียนใช่ไหม
อีวากิเลียนครับ
นี่ราคาน่ารักครับ
อ๋อ
ตัวนี้
อ๋อ
ใช่ครับกลางได้เลยครับ
ครับ อย่างนี้สวยมาก ดีเลย เรียบร้อย3ตัว ร้านพี่เขานะครับมาเจอร้านพี่เขาได้เสาร์อาทิตย์นะครับ การ์ตูนสายการ์ตูนลืมๆ <laughs> ค่อยๆแผน อ่ะปะเดี๋ยวเราเดิน หาเสื้อกันต่อนะครับ ก็พอได้นะพอได้เป็นการ์ตูนนะครับแต่อย่างอื่นยังไม่ได้นะพวกเสื้อวงหรืออะไร ได้มา3ตัวนะครับพี่เขาลดให้นะ อ่ะเดี๋ยวเราดู ร้านอื่นกันอีกนะครับ เดี๋ยวถ้าดูจนครบหมดแล้วเดี๋ยวจะ enjoy กับการ เดินกินข้าวแล้วนะ ขออนุญาตนะครับ
คุณจะชาดูให้หน่อยดิ ทีมอ่ะ ไม่เป็นไร ไหม สีไม่โดนใช่ไหม
เดี๋ยวผมเห็น เดี๋ยวจะมีร้านเสื้ออยู่ตรงนี้น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะผมคิดว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะ enjoy กับการเดินเล่นละที่กองต้านะฮะ ร้านนี้เลย ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับ เป็นกางเกงนะ เป็นกางเกง เดี๋ยวลองเดินไปซอยนี้ต่อ อ๋อเสื้อก็มีเสื้อก็มี โอเคครับทุกคนตอนนี้ผม เดินออกมาจากกองต้าแล้วนะครับผมก็ได้เสื้อมาทั้งหมด3ตัวเท่านั้นนะครับ ก็ยังไม่โดนนะ ก็โดนแค่การ์ตูนนะครับที่พอเอาไปแบบไปทำต่อได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถือว่าเดินสนุกนะครับผมสำหรับกาดกองต้านะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะก็มาลองเดินกันได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะ เดินทาง กลับเชียงใหม่นะครับจริงๆก็ไม่ได้กลับเชียงใหม่หรอกก็เดี๋ยวจะไปนอนแคมป์บนดอยต่อนะครับดอยจิงจ้องของคำนะครับผม นั่นแหละ ก็เลยถือโอกาสมาเดินเล่นนะครับก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับอาหารการกินนะก็คือแบบเดินกินกันอย่างเดียวนะนี่ยังกินอยู่เลยเนี่ย ยังเดินกินอยู่เลย ส่วนใหญ่ได้ของกินนะส่วนใหญ่ได้ของกินนะครับแล้วก็ เสื้ออาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะครับตัวไหนโดนก็ซื้อนะครับ ประมาณนี้ก็ใครที่ชอบ คลิปนี้นะครับที่มาเดินที่กาดกองต้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ใครที่ อยาก F เสื้อร้านผมนะครับเข้าไปได้ที่ TikTok Chelby Store นะครับก็จะมีไลฟ์สดบ้างนะแต่ช่วงนี้จะโดนแบนหน่อยนะครับ <laughs> ช่วงนี้จะโดนปิดกั้นนิดนึงนะครับก็ไปตามอีกทีได้ใน IG นะครับ Chelby Store นะครับผมก็จะลงเสื้อตามปกตินะครับ หรือว่าใครอยากไปเจอกันได้ที่ตลาดนะครับที่ตลาดเทมาร์เก็ตนะแล้วก็มีหนองห่อนะครับผม ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม โอเคไปละบ๊ายบาย บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้
ขนมไหว้พระจันทร์ จะ ไปทางไหนคะเนี่ย